อ่ะตาม
โอเค
เราต้องใช้แรงงานใช้แรงงานเด็กอ่ะค่ะ
โอ้ หมดไส้แม่เธอหมด
โอ้โหอร่อยไหม
มันไม่รู้
อูมามิเลยใช่ไหม
อูมามิเลยอ่ะสบาย
อันนี้มันคืออะไรอะลูก
เมื่อกี้
นี่ตัวเนี้ยตัวนี้คืออะไร
คืออะไร
เออ
ตัวอะไรอะลูก
ไม่ใช่อะไร
เออมันคือตัวอะไรอะ ไหนคือตัวอะไร
ไม่เจออะไร
เออมันคือตัวอะไรอะ
เออตัวอะไร
เออ วันนี้แม่จะมาพาน้องสบายทำขนมค่ะ ช็อกบอล เอาโอริโอนะคะกับฟันโอค่ะมาทำสองสี นะคะเริ่มกันเลยเริ่มต้นก็คืออ่าแยกนะคะ เอาครีมเขาออกค่ะ นี่แม่เอาครีมเขาออก แยกครีมเขานะคะ แยกครีมออกจากกันให้สบายอ่ะสบายตำตำตำ พอเราแยกเสร็จแล้วเราก็เอา ตำให้ละเอียดนะคะนี่ ตำ
โอเค
เราต้องใช้แรงงานใช้แรงงานเด็กอ่ะค่ะ
นี่แน่นี่แน่ นี่ แยกกัน แยกกัน แยกกัน
กันสีนี้ก็ใส่ครกนี้ นี่แม่ทำ แม่ทำสองสี
ว้า วก็โดน
มันนั่งกินเป็นกิจจลักษณะเลยทีเดียวเชียว ฉันจะเหลือไส้ปั้นไหม
ไม่หนีด้วยมีหนี โอ้ หมดไส้แม่เธอหมด
มันจะต้องทำลวดลายอีกนะลูก
อืมเด็กน้อยที่ขโมยไส้กินแล้ว
อ้าว
ดูขโมยไส้มาแอบนั่งกินคนเดียว
โอเค ต่อไปนะคะหลังจากที่เราตำแหลกแล้ว ก็ใช้นม นมจืดก็ได้ค่ะ กะเอานะคะ ให้มันข้นๆแล้วก็คน คนผสมกัน ให้นมกับ โอริโอมันเข้ากัน แล้วเราค่อยเปิดไฟ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนให้มันเหนียว ไฟอ่อน
น้องมาเฮาทำไมอ่ะ ไม่รู้นั่งเหรออี มากับไม่ยังไง
พอผสมกับนมแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ พอมันเริ่มเหนียวเหนียวเราก็ลองมามาปั้นดูว่ามันปั้นขึ้นรูปได้ไหม ถ้ามันปั้นขึ้นรูปได้อย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าได้แล้ว เราก็ เอามาพัก นี่นะคะ หลังจากที่เราทำ แล้วก็จะมาปั้นนี่ ปั้นเป็นกลมๆนี่ปั้นกลมๆกลมๆ กลมๆเป็นลูกฟุตบอลนะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวกลมๆนี่ลูกกลม
กลมยังอ่ะ กลมเหมือนแม่ไหมเนี่ยเห็นไหมกลมๆเลยเนี่ย กลมไหม มันยาวเฟ้ยเลย
ๆได้ยังได้ยัง
ลูกฟุตบอลอ่ะกลมเหมือนลูกฟุตบอลอ่ะ
โอเค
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 อ่าโอ้
สวยงาม โอ้โห กลมบล็อกเลยอ่ะ กลมบล็อกเลยอ่ะสบายบอก
ว้าวเสร็จแล้วไปดูซิไปดูซิ
มา เราจะเริ่มตกแต่งหน้าเอนะคะไส้ที่เรา
ไปดูซิ
ไส้ที่เราแยกไว้ค่ะ นี่ไงเห็นไหมเห็นไส้ไหมเนี่ยสบายทำหน้าให้แล้วน่ะ
เออเลย
เออเยอะเลยอ่ะ
ไหนสบายว่าป่าดูซิ
มันเป็นหน้ายังไงลูกโอ้โห
กับ นะ
อ่าวางไว้เสร็จแล้วก็วางไว้ลูก โอ้โหตะปุ่มตะป่ำดีแท้
แม่นี่ไม่มีศิลปะในการปั้น
เสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วเหรอโอ้โห
โอ้ทำเร็วมาก
แต่ละอัน
เอาอัน
นั่นคืออะไรแม่สัตว์ประหลาดเหรอ
หน้าคน
ไปแล้ว
ไส้มันอยู่นานเกินไปมั้ง
โอเค
มันเริ่มติดมือ ค่ะเอาใส่นี่ใส่ในนี้โอ้โหลวดลาย โอ้โหอร่อยไหม
มันไม่รู้
อูมามิเลยใช่ไหม
อูมามิเลยอ่ะ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้ อูมามิอ่ะ จากกลมๆก็กลายเป็น
โอ้อันนี้มันคืออะไรอะลูก
โอเค
นี่ตัวเนี้ยตัวนี้คืออะไร
คืออะไร
เออ
ตัวอะไรอะลูก
ไม่เจออะไร
เออมันคือตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไร
ไม่เจออะไร
เออมันคือตัวอะไรอ่ะ
เออตัวอะไร
เออ
อ่ะปั้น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 
ใครจะกินกับเราได้ไหมเนี่ย
ใครกินอ่ะ
ใครกินอ่ะ จะกินไหม เอาไม่กินเหรอ
เออไม่จ้ะ
เอาให้กินเถอะ เออกินเถอะ โอ้ย
โอ้ถ้าไม่มีศิลปะในใช้ทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ปวดตับ
ไปแล้วค่ะ ช็อกบอลวันนี้ สนุกสนานค่ะ ไปแล้วสบายจะไปแล้ว สบายจะไปหาเล่นแล้วค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบายด้วยนะคะฝากช่องสบายสบายดีด้วยค่ะ อ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย